เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา
มาหาใคร
เราเป็นตำรวจ ให้เราเข้าไปเดี๋ยวนี้ เป็นคนขับรถเหรอ
เปล่า ตัวมันใหญ่เต็มรถขับไม่ได้
ที่บ้านมีรถหลายคันนะสิ
สามคัน รถของคุณอิด คุณออน และของคุณหญิง
งั้นใครที่ต้องคอยใช้บริการจากพวกรถแท็กซี่อ่ะ พวกคนงานเหรอ
ที่นี่ไม่มีใครจำเป็นต้องออกไปไหน
โกหก วันก่อนมีรายงานแน่ชัดว่าบ้านหลังนี้โทรเรียกแท็กซี่จากศูนย์ ถ้าไม่ใช่พวกนายแล้วจะเป็นใคร
อ๋อ วันนั้นผมเป็นคนเรียกแท็กซี่เอง
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ ผมเป็นคนเรียกเองกับปาก พอคุณออนจะออกไปข้างนอก
คุณออน
ใช่ แล้วคุณถามผมทำไมคุณตำรวจ เฮ้ยจะไปไหน ทางไหนเข้าไปไม่ได้
เฮ้ย จะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เหรอ อย่านะเว้ย อืม เฮ้ยอย่านะอย่านะเว้ย มีปืนนะเว้ยเฮ้ย ตัวใหญ่ล้มดังนะ กูกูนะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะแม่นนะเว้ย
คุณตำรวจ คุณอีกแล้วเหรอ นี่คิดจะมาบุกรุกบ้านคนอื่นเขาหรือยังไง
ผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ กรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่ได้นะคะ ยังไงก็เข้าไปไม่ได้ ฉันบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
ป้าครับ ป้าจะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เหรอครับ
เจ้าหน้าที่หรือทพายกันแน่ นี่รู้ไหม คุณกำลังบุกรุกบ้านผมอยู่
มีหมายค้นคงไม่เรียกว่าบุกรุกใช่ไหมครับ
คุณออนอยู่ไหนฮะ
แล้วคุณเกี่ยวอะไรด้วย
ได้ครับ ถ้าคุณไม่ยอมตอบ ผมคงต้องขอตรวจค้นและสอบปากคำทุกคนในบ้านหลังนี้
นี่ คุณมีสิทธิ์อะไร มายุ่งกับน้องสาวผมกับคนในครอบครัวผมเนี่ยฮะ
ผมเป็นตำรวจครับ เป็นเจ้าของคดีคนขับแท็กซี่ที่มารับผู้โดยสารที่บ้านฟ้าหยาด และบังเอิญโชคร้าย เขากลายเป็นหิน แล้วผมคิดว่า น่าจะมีใครสักคนที่บ้านหลังนี้ให้คำตอบผมได้
นี่ คุณอ่านการ์ตูนมากไปหรือเปล่า
ผมไม่ได้อ่านการ์ตูนครับ ผมอ่านตำนาน เรื่องปีศาจเมดูซ่าที่สามารถทำให้คนกลายเป็นหินได้ คุณเคยได้ยินไหมครับ
ไร้สาระสิ้นดี ที่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณจากคนอื่น เพราะตำนานบ้าบอของคุณเนี่ย ให้นอนภาษาอะไรเนี่ย มันถึงงี่เง่าปัญญาอ่อนแบบนี้
ปัญญาอ่อนนะ
ตายแล้วคุณอิน
ปัญญาอ่อนนะ
ผู้กองครับผู้กองครับใจเย็นครับผมไปสอนอไปแจ้งความเลย
อย่านะ
ไปแจ้งเลยรีบให้มาด้วยนะปัญญาอ่อนนะ
ผู้กองครับ จะออกไปเองดีๆ หรือจะรอคนมาลากตัวคุณออกไป
ไม่ต้องมาขู่ผม ผมรู้ยิ่งคุณขู่เท่าไหร่อ่ะแปลว่าคุณกลัว
โอ้ยกลัวทั้งนั้นเนี่ย
แต่ที่ผมเพิ่งอ่านมา ไอ้ปีศาจที่สามารถทำให้คนกลายเป็นหินได้ มันน่าจะกลัวสิ่งนี้นะครับ
ไปไหนเล่า
ไปจับเอาไว้
ปล่อยผมนะ
ไปนะคะคุณอิน
นี่มันเกิดไปเลยนะ นี่คุณจะไปไหน ผมบอกจะไปไหน โอ้ย
อย่าทำอะไรนะ บ้าเหรอไง
ปล่อย กระจก
เสียงใคร
กระจกเต็มไปหมดเลย นี่มันอะไรกันครับ คุณทำอะไรกับบ้านหลังนี้ เอากระจกมาติดทำไม ตอบผมมาสิครับ
ผมไม่มีคำตอบ มันบ้านผม ผมไม่ทำอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ
คุณลืมไปแล้วเหรอว่าผมเป็นตำรวจ แล้วคุณต้องตอบทุกคำถามที่ผมถาม คุณออน คุณออน
จะไปไหนล่ะ
คุณออนครับคุณออน คุณออน คุณออนคุณออนเดี๋ยวครับ โถ่ย
กองครับกองครับ กอง ไปไหนนะ มี ไปไหนนะ
ผมว่าข้างบนเนี่ยคุณไปหาพระวงศ์เถอะ ข้างล่างเนี่ย ผมจะหาเอง
ไปค่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้การกันพอดีละ ไปสิคะ ไปค่ะ
ผู้กอง
คุณออนครับ คุณออน คุณออนครับ คุณออน คุณออน คุณออนครับ คุณออน คุณออนครับ คุณออน คุณออนครับ คุณออน คุณออน คุณออนครับเปิดให้ผมเข้าไปเถอะครับผมรู้นะครับว่าคุณอยู่ในนั้นน่ะ คุณออนออกมาคุยกันก่อนเถอะครับ ใช่ ไม่เปิดใช่ไหมครับ คุณออน คุณออนครับ อยู่ที่ไหนครับคุณออน
คิดจะจับฉันเหรอ คุณวสินทร์
อิน หยุดได้แล้วนะ พี่บอกให้หยุดไง
มาขวางทำไม ฉันจะฆ่ามัน
อินฆ่าเขาไม่ได้แล้ว เขาสลบไปแล้ว จะมองตาอินได้ยังไง บอกให้หยุดไง
หลีกไป ตื่น ฉันสั่งให้ตื่น ตื่นสิ มองตาฉัน มอง ฉันสั่งให้มอง มอง มองตาฉัน ฉันสั่งให้มองตาฉัน มองสิ